เออใจมันบ่ลืมดอกเด้อ ส่วนจิตใจที่สร้างบุญมาทั้งเบิดนั่น อยู่ในใจเบิด พาพี่พาน้องทำวัดสวดมนต์พาพี่พาน้องถวายสังฆทาน พาลูกพาหลานเฮ็ดบุญมานานแล้ว มันอยู่ในใจเบิดพ่อใหญ่เด้อ บ่เสียหายไส บุญนั่น เพราะฉะนั้นนอนภาวนาโลดเด้อ จักปีแล้วนี่แหม
แปดสิบเอ็ดย่างแปดสิบสองค่ะ
แปดสิบเอ็ดอย่างแปดสิบสอง จะว่า <coughs>
คนนมเป็นคือเพิ่น
โอ้เป็นอย่างน้อพ่อใหญ่ว่าซั่นว่า <laughs> เนาะสังขาราปรมาทุกขาเนาะ อืมเอาสร้างมันเถาะ จิตสมบูรณ์อยู่บ่ยากดอกเด้อ แต่ว่าภาวนาเบิ่งมันสิหลับยามใดเด้อ มันสิหลับตอนพุทหรือตอนโทตอนพองตอนยุบ สังเกตพ่อใหญ่ เฮ็ดเย็นๆ มันสิหลับยามใด กำหนดเบิ่งหม่องหั่น ให้มันมันสิหลับยามใดได้ซ้อมเบิ่งจักหน่อยเด้อ กำหนดกำหนดเบิ่งเบิ่งไปเบิ่งไปทุกอย่างมันเกิดดับเกิดดับเกิดดับ ลมหายใจเฮาก็เกิดดับเกิดดับเกิดดับ ท้องพองท้องยุบก็เกิดดับเกิดดับชีวิตคนเบิดโลกเกิดดับเกิดดับเกิดดับพ่อใหญ่ เด้อ เพราะฉะนั้นบ่ต้องไปวุ่นวายนำมันเด้อ จิตใจสบายอยู่ตัว
ไหว
เออ แผ่เมตตาให้ลูกให้หลานคือเก่าเด้อ <laughs> นั่นล่ะ
อืม
อยู่โรงพยาบาลแต่ว่าสิมามัดแขนมัดขาไว้ สี่มื้อ
ตัวนี้ครับ
เพราะว่ามีแต่สิไป ไปหนึ่งเขาไปเฮ็ดแนวกินสิไปวัด
อันนี้กองทุนพระพุทธสันติสุขเฮาเด้อ เออ อัน เวลามาเยี่ยมผู้ใดบ่สำบายเฮาก็ได้บุญนำเบิดได้พ่อใหญ่ เด้อ <laughs> อันนี้มา อันอยากหยังจังบอกลูกบอกหลานเด้อ หนึ่งพันบาทพ่อใหญ่เอ้ย สาธุเด้อ อันนี้กองทุนพระพุทธสันติสุขของเฮาหั่นล่ะที่เฮ็ดร่วมกันมานั่น <laughs> เออ สาธุสาธุ เห็นอยู่บ่ อ่านได้อยู่บ่
จะอยู่โรงพยาบาลสรรพสิทธิ์
อ่านได้บ่
มั่วสิเนี่ยบ่ค่อยเห็น
<laughs> เบิ่ง มันอ่านได้อยู่บ่ ไว้มันมืดมันก็บ่เห็นแหละเนาะมันก็ต้องจังซี่มันจังสิเห็นจังซี่พ่อใหญ่ อืม <laughs> เอาบ่ต้องอ่านก็ได้ดอกเด้อ <laughs> สาธุสาธุ อย่าลืมนอนภาวนาตลอดเด้อ พระรัตนตรัยอยู่กับใจตลอดคือเก่าพ่อใหญ่ บ่ต้องไปวุ่นวายนำหยังแผ่เมตตาให้ลูกให้หลานอย่างเดียว เด้อ <laughs> ป้ายวัดเพิ่นขุดหลุมแล้วเลยเด้ สาธุนำเด้อ ครูบาอาจารย์ห้องกรรมฐานออกมาเฮ็ดบักหลายหนึ่ง <laughs> โอ้ละมวนเติบอยู่สองมือละลดเทหลุม รองพื้นเรียบร้อยพ่อใหญ่ <laughs> มื้อนี้ไปซื้อเหล็กมาแล้วมื้อนี้เด้อ สาธุน้ำอย่างเดียวหรอพ่อผู้เฒ่าเด้อ <laughs> เออ เออ ตาดีหูดีเนาะ แม่ทองแดงมันจะปีหรอ
แปดสิบสี่ค่ะ
โอ้ เอาไปให้เกิดน้ำหลังบอก
ค่ะ เพิ่นเพิ่นรุ่นสามปีค่ะ แต่ว่าพ่อใหญ่ก็อีกสามเดือนก็เต็มแปดสิบสอง
อืม
แต่ว่าแม่ใหญ่นั่น ก็อีกสามเดือนก็เต็มแปดสิบสี่
โอ้
กับแปดสิบห้าสิออก
ถึงกันสองปี
สามค่ะ
สามปี
ค่ะ
อืม อันผู้อายุหลายแล้วลด ยังไปยังมาสะดวกอยู่เนาะ <coughs> แต่ว่า แต่ยินข่าวโอ้พ่อใหญ่ว่าซั่นให้ถึงเว้าเพิ่นฟัง <laughs> เออเออเออแล้วเดี๋ยวสิไปเยี่ยมพ่อใหญ่ดอกไหลว่าซั่นว่า
บ่ได้ใส่บาตร อันก็สิบ่ได้ใส่บาตรกับ ลูกก็ พาพ่อใหญ่ไป
อืม
บาตรผู้แม่ใหญ่นี่ก็อยู่เรือนผู้เดียวก็เทิงเมื่อยใจเทิงมาเป็นงูสวัสด เป็นงูสวัสดก็โอ๊ย
ผู้ใด
กินยา ยายนี่ล่ะแม่ใหญ่นี่ล่ะ
เอา
เป็นงูสวัสด
อืม
กินยา ฆ่าเชื้อ ว่าแม่นสิตายเกือบตายบ่รู้จักบ่รู้จักว่ามันแพ้ยาฆ่าเชื้อค่ะ
อืม
บาดนี้จักคิดจั่งใดเอา ก็บ่แม่นแพ้ยาบ่ก็จั่งเซาจั่งจั่งเซากินยาฆ่าเชื้อ ก็จั่งคืนมาซะต่อเกือบตายค่ะ
อืม อืม
โอ้
เนี่ยเป็นต่อ
บาดพ่อใหญ่เป็นต่อบัด
อืมอืมอืม
เอา อันแต่กี้ก็ไปใส่บาตรก็เป็นจั่งใดก็ได้เว้าให้อาจารย์มหาพงษ์พันธ์ฟัง
อืม
ว่าสิมาเป็นความดันพ่อใหญ่เซาซะเด้อก็ว่า
เออ เอาอันเดะเซาแล้วบ่ล่ะงูสวัสด์
เซาแล้วค่ะ
เออใครอยู่ตัวเรา
มันเป็นบ่โดนปานใดมันก็เซาเพราะว่า อันไปหาหมอทันค่ะ ไปหาอันคลินิกอาจารย์สมฤทธิ์
อืม
หมอสมฤทธิ์
อืม
บาดนี้ก็เพิ่นก็มามันเป็นงูสวัสด์นี่จ้ะเพิ่นก็เอายาให้เอายาให้แล้วก็ไปหาเป่า เป่าหมอโบราณสามหมอ
อืม
มันก็ดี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 ขึ้นโลดค่ะ
เออเออเออสาธุ
โอ้ยเป็นจังบุญค่ะ
อืมอืม <laughs> เอาเป็นจักมื้อแล้วพ่อใหญ่นี่
พ่อใหญ่บ่
อืม
พ่อใหญ่พ่อใหญ่เริ่มเป็นวันที่สิบสี่เมษาค่ะเข้าโรงพยาบาลวันที่สิบ สิบหก
อืม
อยู่โรงพยาบาลอุบลนั่น สี่มื้อ
อืม
กลับมาบ้านเขาตามมานอนโรงเตียงช็อกตาเหลือกเอิ้นรถรีเฟอร์มาเอาอีก กลับไปนอนโรงพยาบาลอำนาจอีกสองคืน บาดนี้ขอเขานอนต่อว่าให้นอนอีกจะคืนสองคืนเนี่ยเป็นหยังมันบ่ทันได้ดีปานใดเขาก็บ่ยอม
อืม
เขาก็ว่าดีแล้วอีหยังก็ดีแล้วอีหยังก็ดีแล้วไปฟื้นฟูอยู่บ้านเด้อ
อืม
ระบบอีหยังทุกอย่างเราดีเบิดแล้ว ก็เลยเป็นว่ามันก็สิเหลือแต่ประมาณว่าเรา เป็นผู้เฒ่านี่ล่ะค่ะ
อืม
แต่ว่าถ้าเรานั่งได้เราก็น่าสิเพราะหนูว่า น่าสิย่างได้ถ้าเรานั่งได้ เพราะว่าขาแขนบ่ได้บ่ได้อ่อนแรง
อืม
บ่ได้บ่ได้อัมพาตแบบแบบ แบบชาแบบอีหยังนะค่ะ
อืม
เราเจ็บหลังเพราะว่าสแกนสมองเราบ่ให้ความร่วมมือกับหมอแหมเราดิ้นเขาก็เลยบอกหลังบาดมันสามเทื่อ บาดนี้ก่อนสิสแกนก็อดอาหารเทื่อละสิบสองอดอาหารสิบสองชั่วโมง
อืม
อดน้ำอดข้าว มันก็เพลียคักแล้วที่ละบาด
โอ้
โอ้ยเนี่ยผู้เฒ่าเนาะ
บาดนี้ ไปอันกำลังสแกนกระดิ้นอีกเขาก็เอายาบอกบัด
อืม
เออ แล้วก็สิย่านสิตื่นจังไดบุนี่เราก็ดิ้นที่ บาดนี้สิไปอำนาจอีกเราก็บ่ให้ความร่วมมือเขาเขาก็บอกเราอีก
นั้น
ก็เลยหลังเราก็แข็งเลย
มันแฮ่งตีงบ่ได้เด้ของหมู่นี้
เจ็บหลาย ค่ะ
<laughs>
แต่ตอนไปหาหมอนั่นยังยังโซมยังย่างได้
อืม
บาดนี้ก็บ่ได้เฝ้าอีกเนาะค่ะเขาบ่ให้เฝ้านะแต่ว่าก็ไปขอเขาเข้าได้อยู่มื้อหนึ่ง มื้อแรกอะเขาให้เฝ้ามื้อที่สองเขาก็บ่ให้เฝ้าแต่ว่าไปขอพวกตำรวจเข้าอยู่อยู่โรงพยาบาล
อืม
ไปแต่ ตีไปตี ห้าไปขอเขาเพราะว่าถ้าหกโมงพวกเจ้าหน้าที่ที่มาคือเขาบ่ให้เขาเลยถ้าหกโมง ขอตำรวจกันส่วนสิขออะไร ถ้าคอยให้เจ้าเขาผู้อื่นกับเขาคือกันนี่นั่งอยู่นี่เออกับเขาไปนำกันนี่ล่ะ
โอ้ยยิ้ม
จำได้
ยิ้มแย้มแจ่มใส <laughs> อ่าอย่าลืมภาวนาเด้ เด้อ ซ้อมเบิ่งมันสิหลับยามใดเด้อ ย้ำได้ ให้มันจื้อได้มันจังสิแล้ว เด้อมันจังสิจบเด้อ เออเอาสาธุสาธุครับ
เออยิ้มนะ
เอานิมนต์นิมนต์ท่านนี่พรไปจังหน่อยมั้ง เอาละพรจังหน่อยเด้อ สัพพโรควินิโม โต สัพพสันตาปวาจิโตสัง
เวรม
ติกันโตเนพุทโธจตุวังภวสัพพิติโยวิวัจจันตุสัพพโร
วินาศตุ
มาเตภวัตวันตรายโยสุขีติภายุโกภวะวิวาทนาสิริสเน
จังพุทธ
ปัญจายโนจัตตารโอธรรม วาทันติอายุวันโนสุขัง ภาลัง สุขกายสุขใจทั้งใหญ่เด้อ อย่าลืมได้นอนแผ่เมตตาเด้อ เออสาธุสาธุอ่ะแต่ที่มาเยี่ยมไม่
วันพาได้ไปวัดว่ามือ